ใครที่อยากหารายได้ช่วงเวลาว่างอะไรเงี้ยหรือว่าหาเงินจากแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นหาเงินจาก ยูทูป หาเงินจากแอป stream ต่างๆ หาเงินจากการทำคลิป หาเงินจากการไลฟ์สด stream เกมอะไรเงี้ยก็ลองดูคลิปนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่นาคาฉึกฉึก channel นะครับกับผมนาคานั่นเองวันนี้ผมก็จะมาเผยไอเทมลับในการหาเงินของผมนะครับลงทุนเพียงแค่สองร้อยนะครับแต่ว่าได้เงินกลับมาเป็นหลักพันเลยเนาะซึ่งเราว่ามันก็น่าลงทุนอยู่นะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้หรืออุปกรณ์ในการทำ ยูทูป ในการไลฟ์สด stream เกมไลฟ์สดพูดคุยต่างๆของเราเนี่ยลงทุนไม่เกินสองร้อยบาทนะครับนะอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่นาคาก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นาคาในการทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนนะครับขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มคลิปกันเลยเนาะอ่าก่อนเริ่มคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องบอกก่อนว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเราเนี่ยมันสามารถไลฟ์สดได้ stream เกมได้อัดวิดีโอได้เนาะสามารถทำได้หมดเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่มีอุปกรณ์ไหนแล้ว ก็ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์นั้นมาซ้ำนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าเนาะก็ชิ้นแรกนะครับเป็นขาตั้งมือถือนะครับเวลาเราไลฟ์สดหรือว่าเราเวลา stream เกมเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมพี่นาคา stream เกมแล้วกล้องมันถึงไม่สั่นใช่ไหมกล้องมันอยู่นิ่งกับที่ใช่ไหมอ่ะกล้องมันจะอยู่นิ่งอย่างเงี้ยกล้องมันจะไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาใช่ไหมบางคน stream เกมอ่ะเออมันก็จะแบบถือไปถือมาอย่างงี้ใช่ไหมเออกล้องกล้องที่มันถ่ายหน้าเราอยู่อ่ะมันจะเหวี่ยงเข้าใจไหมมันจะทำให้คนดู stream เรามึนหัว ซึ่งการที่เรามีขาตั้งกล้องขาขาตั้งกล้องตัวเนี้ยก็มันจะทำให้เรา stream เกมได้ง่ายขึ้นนะวิธีการใช้นะครับก็แค่เอามือถือเสียบเข้าไปตรงนี้เนาะเสียบเข้าไปปุ๊บอ่ะแล้วก็วางเห็นไหม แล้วเราก็กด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 อ่ะกล้องที่มันถ่ายหน้าเราเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่สั่นไม่เบี่ยงไปแล้วเนาะเราก็ตั้งไว้ที่โต๊ะแล้วเราก็ถ่ายได้เลยเนาะเวลาเวลาเรา stream เกมเราก็ทำอย่างนี้เนาะมันทำให้เราเนี่ยเออ stream ได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือว่า stream เกมไลฟ์สดพูดคุยเราก็แค่ถ้าอยากให้ไลฟ์สดหันเป็นแนวตรงแนวตั้งเราก็ทำหมุนกลับมาอย่างนี้เนาะเป็นแนวตั้งเนาะหมุนกลับมาเป็นอย่างนี้เนาะถ้าอยากให้เป็นแนวนอนเราก็หมุนมาเป็นอย่างนี้นะถ้าเราจะ stream เกมอะไรเงี้ยเราก็หมุนกลับมาอย่างนี้ได้เนาะเอออุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ราคาประมาณเออห้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ว่าเราเห็นร้านที่ถูกที่สุดนะครับราคาสามสิบห้าบาทเนาะซึ่งไปหาซื้อกันได้เนาะก็ราคาสามสิบห้าบาทนะครับไปหาซื้อใน Shopee Lazada อะไรอย่างนี้ได้เนาะแล้วก็อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะครับสำหรับบางคนที่ไมค์มือมือถือไม่ดีต้องมีอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับก็คือ ไมค์นั่นเองไมค์ที่ไมค์ที่เราใช้อยู่อย่างเงี้ยเหมือนไมค์อย่างเงี้ยแหละก็ คือมือถือคนไหนที่ไมค์ดีแล้วก็ไม่ต้องซื้อเราให้สำหรับคนที่มือถือไมค์ไม่ดีอย่างมือถือไมค์ไมค์มือถือเราเนี่ยมันไม่ดีใช่ไหมอ่าเราก็ต้องซื้อแหละราคาอันเนี้ยเราซื้อมาร้อยยี่สิบห้าบาทร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่ว่าเราเห็นร้านที่ถูกที่สุดอะขายเก้าสิบเก้าบาทบาทเนาะเราก็เสียบเข้าไปในที่มือถืออย่างนี้เนาะในการจะ stream เกมหรือว่าในไลฟ์สดอะไรเงี้ยเราก็เสียบเข้าไปในมือถืออย่างนี้ปุ๊บอ่ะแล้วเราก็ เอามาหนีบตรงนี้ใช่ไหมอ่า ง่ายนิดเดียวใช่ไหมอ่า เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นอัดไลฟ์สด stream เกมหรือว่าอัดคลิปเนี่ยเราก็แค่ตั้งอย่างนี้แล้วเราก็หมุน เอาอยากเราอยากหมุนเป็นแนวตั้งเราก็ทำให้มันเป็นแนวตั้ง เราอยากหมุนเป็นแนวนอนเราก็ให้มันเป็นแนวนอนแค่นี้แล้วเราก็อัด stream เกมได้ปกตินะแล้วเราก็ stream stream อย่างนี้ใช่ไหมง่ายนิดเดียวเนาะในการตั้งค่าในการตั้ง stream อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ประมาณนี้สำหรับคนที่ไมค์ดีไม่ต้องซื้ออ่าฟังพี่คนไหนที่ไมค์มือถือดีไม่ต้องซื้อก็ประหยัดตรงนี้ไปได้นะครับสิ่งสุดท้ายเราเชื่อว่าเกือบทุกบ้านก็น่าจะมีอยู่แล้วเนาะซึ่งเราไม่นับเข้าไปในเงินนะครับเพราะว่า มันเกือบทุกบ้านน่าจะมีโคมไฟอยู่แล้วอะโคมไฟอันเนี้ยเข้าใจไหมโคมไฟโคมไฟอะไรก็ได้โคมไฟแค่ไปยืมพ่อกับแม่มาก็ได้หรือว่าไปยืม ข้างบ้านหรือไปยืมยายมาก็ได้เนาะซึ่งเราก็ไม่ได้ซื้อนะครับเราก็เลยไม่ได้นับอันนี้เข้าไปอยู่ในงบของเรานะเพราะว่าโคมไฟเราเชื่อว่าทุกบ้านมันก็น่าจะมีโคมไฟอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีนะโคมไฟเล็กๆก็ได้ไม่ต้องโคมไฟใหญ่เท่านี้ก็ได้เนาะอันนี้พี่เอาไว้อ่านหนังสือนะแต่ว่าพี่เอามา adapt เป็นเออเวลาถ่ายวิดีโอเวลาไลฟ์สดเนี่ยพี่ก็ใช้โคมไฟตัวนี้เนาะแล้วเวลาตั้งค่าโคมไฟเนี่ยตั้งค่านะครับตั้ง <laughs> ตั้งโคมไฟเออให้โคมไฟส่งแสงสะท้อนกับกำแพงแล้วค่อยสะท้อนมาที่หน้าเรา หน้าเรามันจะเป็นหน้ามันจะขาวเนาะครับหน้ามันจะขาวใสเนาะอย่าให้เอาโคมไฟส่องมาที่หน้าเราโดยตรงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับมันจะมันจะไม่โอเค มันจะไม่ work นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดคร่าวๆให้ดูเนาะอันนี้คือโคมไฟนะครับ เวลาเราพี่ไลฟ์สดพี่ก็จะตั้งอย่างนี้ปุ๊บตั้งอย่างนี้เวลา stream ใช่ไหมอ่ะแล้วก็เอาเปิดไฟโคมไฟเข้ากับกำแพงแล้วก็สะท้อนกลับมาพี่จะเปิดให้ดูนะครับอ่ะ นี่นะครับ แสงมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะ มันก็แสงมันก็ยังแสงมันก็จะโอเค มันก็จะคมชัดใช่ไหมอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าพี่ลองเอาโคมไฟส่องเข้ามาหน้าพี่โดยตรงอย่างนี้แล้วพี่เปิดอ่ะ เห็นไหม ความแตกต่างมันขึ้นมาเลยนะเออถ้าเอาถ้าเอาไฟส่องเข้าหน้าเราโดยตรงอย่างเงี้ยเออหน้าเรามันจะแบบสะท้อนแสงหนักมากเลยมันจะขาวมันจะขาวจั๊วเกินไปเนาะให้เราแนะนำนะครับเนาะให้ให้สะท้อนของกำแพง แล้วก็สาดเข้ามาหน้าเราเนี่ยหน้าแสงมันจะขาวใสพอดีเนาะอันนี้เป็น trick เล็กๆของเรานะครับเนาะในการทำวิดีโอในการไลฟ์สดในการ stream อะไรเงี้ยอย่าส่องเข้ามาหน้าเราโดยตรงบางคนพี่เออโคมไฟหนูมันไม่ค่อยดีเลยค่ะพี่อะไรเงี้ยเออถ้าโคมไฟใครแรงนะครับโคมไฟคนไหนแรงก็ถอยออกมานิดนึงให้มันสะท้อนไกลขึ้น มันก็จะได้ออกมาเบาลงใช่ไหมถ้าโคมไฟคนไหนเบาก็เข้าไปใกล้ขึ้นเข้าไปใกล้กำแพงให้มันสะท้อนออกมาได้ง่ายขึ้นเข้าใจไหมเออมันจะมันจะสะท้อนสะท้อนออกมาได้แรงขึ้น ถ้าโคมไฟใครไฟแรงก็ถอยออกมา ไฟเบาก็เอาเข้าไปเข้าใจไหมเออในการตั้ง stream เนาะก็ประมาณนี้นะครับ เปิดไฟ แล้วก็ stream เกม แค่นี้เนาะในการหารายได้ของพี่นะครับ พี่เชื่อว่าอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องลงทุนเนาะ อาจจะต้องลงทุนไปบ้าง อาจจะ มันลงทุนแล้วมันอยู่กับเราได้นานเนาะใครมีใครมีพี่น้องเนี่ยก็ร่วมกันหาเงินกับพี่น้องได้เนาะซึ่งอุปกรณ์เราเชื่อว่ามันน่ามันสมควรจะลงทุนเนาะอาจจะไม่ได้แพงอะไรมากไม่เกินสองร้อยเนาะเราเราก็ใช้อุปกรณ์แค่นี้ในการทำ ยูทูป ในการหาเงินของเราเนาะช่องเราก็ใช้อุปกรณ์มาแค่นี้จริงๆนะก็ไม่ได้มีอะไรเยอะกว่านี้หรอกเพราะว่ามือถือมันก็ตั้ง stream ได้ประมาณนี้แหละมันก็คงไม่ได้เสียบอะไรเยอะแยะเสียบเข้าทีวีเสียบเข้าคอมอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่มีคอมนะครับสำหรับคนไหนที่อยาก stream ผ่านคอมนะเราต้องตั้งค่าตั้งกล้องยังไงเนี่ยก็ไปดูช่องอื่นนะครับเพราะว่าช่องที่ไม่ได้ช่องคือพี่ไม่มีคอมไงพี่ไม่สามารถสอนได้นะครับว่าต้องเอากล้องเว็บแคมหรือกล้อง cam ไปวางไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยพี่ไม่รู้นะครับอันนี้คือสอนใน stream ในไลฟ์สด เอออะไรเงี้ยในมือถือเนาะมันน่าจะช่วยได้หลายๆคนได้เยอะนะครับสำหรับคลิปนี้มันอาจจะมีสาระเยอะกว่าคลิปอื่นนะ <laughs> ปกติพี่ก็จะแบบไม่ได้อะไรหรอกแล้วก็ โต๊ะก็คือเรียวๆอย่างนี้เลยนะโต๊ะก็รกอย่างเงี้ยแหละเนาะปกติเวลาพี่ stream หรือเวลาไลฟ์สดอ่ะมันก็ไม่ได้เห็นโต๊ะใช่ไหมพี่ก็ตั้งแล้วพี่ก็ stream เข้าหน้าหันหน้าเข้าพี่หันกล้องอ่ะเข้าพี่อยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะไม่เห็นโต๊ะข้างหลังอยู่หรอกพี่ก็ไม่ค่อยได้เก็บอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะเรียวๆอย่างเงี้ยอุปกรณ์ที่ทำก็มีแค่สามอย่างอ่ะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขาตั้งมือถือนะครับ แล้วก็เออไมค์นะครับไมค์ไมค์ไมค์ชัดๆนะครับเอาไมค์ชัดๆนะซื้อไมค์ไมค์ยี่ห้อไหนก็ได้เนาะแล้วก็โคมไฟนะครับนั้นถ้าสำหรับคนที่จะไลฟ์สดเห็นหน้าก็มีโคมไฟแต่สำหรับคนที่ไม่เปิดหน้านะครับก็ไม่ต้องใช้โคมไฟเนาะง่ายนิดเดียวเนาะก็ไม่ต้องมีโคมไฟก็ได้คนที่คนที่จะ stream เกมอย่างเดียวอย่างเดียวไม่เปิดกล้องก็ไม่ต้องมีโคมไฟแค่นั้นเนาะโอเคก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่นาคาด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับน้องๆทุกคนนะครับในการหารายได้ช่วงปิดเทอมหรือว่าช่วงเปิดเทอมอยู่เนาะพี่ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้เรียนหนังสือแล้วพี่เรียนจบไปแล้วนะครับพี่เรียนจบมหาลัยแล้วเนาะโอเคพี่ก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้เปิดเทอมหรือปิดเทอมแต่ว่าใครที่อยากหารายได้ช่วงเวลาว่างอะไรเงี้ยหรือว่าหาเงินจากแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นหาเงินจาก ยูทูป หาเงินจากแอป stream ต่างๆหาเงินจากการทำคลิปหาเงินจากการไลฟ์สด stream เกมอะไรเงี้ยก็ลองดูคลิปนี้แล้วก็ศึกษาศึกษาหลายๆคลิปอะเพื่อเป็นแบบ พูดว่าไงอ่ะถ้าดูคลิปพี่คลิปเดียวมันอาจจะเหมือนขายของมากเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยลองไปดูหลายๆช่องนะว่าเขามีอุปกรณ์ประมาณไหนเนาะแต่พี่เชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้มีอุปกรณ์แตกต่างกันมากสำหรับคนที่ stream ในมือถือเนาะเพราะว่า ของในการ stream ในมือถือเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าในคอมเนาะเออก็ ลากันไปแล้วนะคะขอบคุณครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะขอบคุณครับตั้งใจทำคลิปนี้ให้กับทุกคนเลยนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเออก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับน้องๆยูทูบเบอร์หน้าใหม่ทุกคนนะอืมบ๊ายบายไปแล้วขอบคุณครับ